กับหลายหลายคนที่เคยเป็นคู่ตรงข้ามกันมาก่อนกำลังจะเข้าไปเป็นรัฐมนตรีกำลังจะเข้าไปร่วมรัฐบาลกับคนที่ตัวเองเคยต่อสู้เนี่ย ท่านชวนมองปรากฏการณ์นี้ยังไงครับมันเกิดอะไรขึ้นทำไมโอ้โหเคย
เออ นั่นดิ
สู้กันจนเป็นจะตายไปข้างนึงเนี่ยนะ
นั่นดิผมก็มองอยู่เหมือนกันนะ <laughs> แล้วก็ก็มันนึกว่าเออเรามันคนรุ่นก่อนรุ่นที่ คำไหนคำนั้นรุ่นที่เมื่อต่อสู้ก็สู้กันตามวิถีทางกติกากันนะแต่ว่าก็แปลกใจที่คุณวรวิทย์พูดเนี่ยแปลกใจเหมือนกันว่า ไอ้กปสอะไรที่ไป
กปปส
ไล่คุณทักษิณอยู่สมัยโน้นนะวันนี้เขาด่าหัวหน้าพรรคตัวเองในสภาไม่ลุกขึ้นมาสู้สักคนเงียบกริบผมยังเคย เจอแล้วผมยังถามว่าทำไมไม่ออกมา แก้ตัวหรือชี้แจงแทนนะ เขาก็ไม่ตอบเงียบครับผมว่า ผมว่าอาจจะเป็นถือว่าเป็นปรากฏการณ์ของคนรุ่นหนึ่งอย่าบอกว่าคนรุ่นใหม่เลยนะครับเพราะว่าคนรุ่นหนึ่งที่มีความคิดเช่นนี้เพราะว่าคนรุ่นคนรุ่นใหม่ที่เขามีศักดิ์ศรีเขาก็มีแต่คนรุ่นเก่าที่
ก็มี
ไม่มีศักดิ์ศรีก็มีเพราะฉะนั้นมันเรื่องพวกนี้มันอยู่ที่แต่ละคนมันไม่ใช่เกิดเรื่องของรุ่นครับ
มันเป็นเพราะคู่ขัดแย้งตัวละครในทางการเมืองมันเปลี่ยนหรือเปล่า
ผมเชื่อความ
เนื่องจากว่ามีพรรคก้าวไกลมีพรรคประชาชนเข้ามาในมุมของ กลุ่มการเมืองเดิมมันอาจจะไม่ได้แบ่งแยกกันเหมือนประชาธิปัตย์ไทยรักไทยแหละแต่มันเป็นการแยกระหว่างแนวคิดแบบ พรรคการเมืองรุ่นใหม่อย่างพรรคประชาชนหรือว่าอดีตพรรคก้าวไกลฉะนั้นคนที่เคยอยู่ในระบบเดิมจึงต้องมารวมตัวกันเพื่อจะสกัดแนวคิดใหม่ของพรรคประชาชน
ความจริงไม่ใช่ มารวมตัวกัน ต่างคนต่างมา ก็ไม่ได้มีความคิดว่าจะมารวมตัวกันต่างคนต่างมาแต่บังเอิญว่ามันมีเงื่อนไขที่แต่ละคนก็หยิบขึ้นมาเช่นไม่รับมาตราหนึ่งร้อยสิบสองนะก็เลยกลายเป็นปฏิปักษ์กับพรรคการเมืองที่เสนอเรื่องนี้ไปซึ่ง แต่ละพรรคก็รู้ว่านี่คือจุดในการที่ตัวเองจะแสดงออกก็ประกาศชัดเจนก็เป็นอย่างนั้นไม่ใช่ว่าคนเหล่านี้มารวมกันเพื่อต่อต้านเรื่องนี้นะแต่มันมันมีกับมันจุดร่วมกันอยู่ไม่ได้เตรียมกันมาก่อนแต่ว่าจุดสำคัญก็คือ
แต่มันมีจุดเนี้ยร่วมกัน
ต่างก็อยากเป็นรัฐบาล ครับไม่ค่อยสนใจเรื่องอื่นขอได้เป็นรัฐบาลเพราะนั้นก็ลืมไปแล้วว่าตัวเองไปยืนอยู่แถวสนามหลวงแถวอนุสาวรีย์
เพื่อจะไปประท้วงไล่เขา
ไป ไปไล่ก็อยู่ครับอันนี้แต่อันนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่นะเรื่องเก่าก็เคยมีสมัยก่อนเราเคยเห็นคนที่
เออ
ในระคุณผู้มีพระคุณเนี่ยผมก็เคยเห็นนะเป็นไปได้ยังไงเนี่ยคนนี้ไปด่า พลเอกเปรมอยู่หน้าบ้านเป็นไปได้ยังไงเนี่ยเมื่อพลเอกเปรมเนี่ยช่วย ยิ่งกว่าพ่อแม่ตัวเองอีกแต่มันก็เป็นเรื่องของคนชั้นใดเนี่ยใน เหตุการณ์ปัจจุบันก็มีคนประเภทนี้อยู่ไม่ได้เปลี่ยนไปหรอกแต่ละยุคมันก็มีคน ที่ซ้ำๆอย่างที่ในอดีตกันทั้งดีและร้ายก็มีอยู่ธรรมดาครับ
คนที่เคยต่อสู้กันมาแล้วอยู่ดีๆมาจับมือร่วมกันมันก็เคยมีให้เห็นมาแล้ว
ครับ
ครั้งนี้มันก็เป็นอีกหนึ่งปรากฏการณ์ทางการเมืองในสังคมการเมืองไทยเท่านั้นแหละ
ครับ คือเวลาพูดอุดมการณ์เนี่ยมันก็เริ่มจะเป็นเรื่องล้าหลังไปแล้วเวลาเราพูดเรื่องซื่อสัตย์สุจริตเนี่ยคนบางคนก็หัวเราะเยาะแล้วเดี๋ยวนี้ยังเชื่ออย่างนั้นอยู่ก็ ไม่มี ไม่มีทางอยู่รอดหรอกมันต้อง
ครับ
ช่วงของการฉวยโอกาสกฎหมายห้ามไม่ให้ทำอะไรก็ต้องไปทำ แล้วไปทำแล้วก็ไม่ต้องไปกลัวอะไรวิ่งเต้นเนาะบังเอิญในองค์กรทั้งหลายมันก็วิ่งเต้นได้ด้วยตอนหลังแต่นี้ไปพูดไม่ใช่ทุกองค์กรนะมันมีคนดีคนร้ายอยู่อย่างที่
ครับ
อย่างที่บอกมันผมคิดว่าสำคัญที่สุดก็คือบ้านเมืองล้วนแล้วแต่มี ทุกคนมีส่วนร่วมรับผิดชอบนะ สื่อมวลชนก็มีส่วนนะฐานใหญ่ที่สุดคือประชาชน ถ้าประชาชนตื่นตัวไม่ยอมรับอะไรที่มันไม่ถูกต้อง